ย้อนแสงพี่น้อง วันนี้ลุงหมายได้ของมาเพียบเลย วันนี้ไปขายเหล็กกลับมาก็ไปเอาของอีกเที่ยวจ้ะ เต็มคันเลยพี่น้อง เก็บ <laughs> มีคนช่วยเก็บหรือเปล่าไม่รู้นี่เก็บคนเดียว <laughs> ได้ของมาเต็มรถเลยเหมือนเอาไปขายเลยเนี่ยแต่ยังไม่ได้แยกเลย ลุงหมายไปเก็บของเพิ่งมาจ้า ลุงหมายสู้หรือเปล่า <laughs> สู้สู้ทำไมทำนิ้วแบบนั้นว่าทำแบบนี้เลยเนี่ย <laughs> เอาสวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับ
<laughs> สู้สู้อะไรทำแบบนี้
ตอนเนี้ย ตอนเนี้ย
เออ
ใครมาไอ้นั่นเหรอ
เอาออกดูที่แม่ได้
มันขาเป๋น่ะ
เออ
ฮะ
เอาออกมาด้วยแม่จะถ่าย
ไม่ได้ไม่ได้
แล้ว <laughs> สู้สู้ทำนิ้วกลางกับนิ้วนางสอง
เท่าไหร่เนี่ย ห้าโล
จ้า เดี๋ยวก็เบิ่งตอนเอาลงพี่น้อง อ้าวมาเลยสวัสดีจ้ามาตรงนี้เลย
ไปไปไปตรงนั้นไปสวัสดีจ้าไป
มา สวัสดีจ้าก่อนมาทางนี้มาจากกิจการนี่
เฮ้ย เด็กหน่อยขี้อาย
สวัสดีจ้าพี่น้อง มา
เอาเร็ว
มาตรงนี้มองไม่เห็นมาตรงนี้มาจ้าก่อน
ขอช็อตอีกแล้ว
นอนพี่กัสมาเดี๋ยวพี่กัสมาสวัสดีครับ
มาเร็ว
ดูลุงหมายลงของจ้า
สวัสดีครับ
น่ะลุงหมายให้เลย
เออ หนูน้องอาม่ามาเร็วหนูตามของลงแล้ว
มาทางนี้ อ่ะพี่กัสไปบัดดีหน่อย
ตามมาเร็ว โอ้ย
อ่ะพี่กัสไปตรงโน้นไปบัดดีหน่อยสวัสดีครับ อืม
เออ
ลูกบัดดีเปล่า ลูกเอาเปล่า
ไอ
ต่อพี่กัสช่วยลุงหมาย
เออ
ลุงหมายได้ของมาเยอะเลย
เอ้าตักไม่น่าที่เลยอ่ะพอตามมา
ฮะ
พอตามมากัดมาทันทีเลยไม่น่าที่เลย
เออ กัสจะได้กินตังกินขนมทุกทุกทีแหละ
อ๋อ
<laughs>
เอาตาม
ทำตั้งนานแล้วแต่ไม่ได้ทำจริงจังพอมาทำจริงจังช่วง ไม่บายด้วย
อ๋อ
หยุดไปตั้งนาน
เออนั่นแหละ พ่อบอสบายก็ไม่ได้
มีกี่คนติดตามเองอะ
เก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่แล้วเนาะ
ฮะ นะเมื่อกี้นี่ขึ้นหลักร้อยแล้ว
เดี๋ยวก็ขึ้น
มันก็หายไป
อืม
ตอนนี้คลิปเก่าสุด
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวพี่กัสก็ได้เข้ากล้องอีกด้วยนะ อ่าน้องมายืนตรงนี้ก็ได้มาเลย
ดูจ้ะ หนูว่าจะป้าไปอาบน้ำพอดี
รายการตัวหน่อย
ไป
ได้จักรยานมาหนึ่งคันใช่ไหม
มา
โน่ได้จักรยานมาหนึ่งคันโน่
อ่าหนูตาตาบอกได้จักรยานมาหนึ่งคัน
เอาบาไว้ขี่
เฮ้ย ไม่มีเลย
โอ้ลูกเคยตา โอ้ลูกเคยตา ไปแล้ว ลูกเคยตากับยายไปเดี๋ยว ไปหนึ่งเขาให้ผู้เฒ่าก็ หนึ่งเขาให้ตามา
กินข้าวเหนียวกันเตียน
จ้ะ
กินข้าวเหนียวกันไหม
อันพ่อแล้วหุงข้าวเหนียว หนูกับหุงข้าวเจ้าต่อ ฮะ จะยืนดูอยู่นี่อืม
ไปแล้วไปโน่นไปเข้ากล้องกับพี่กัสไอ้กัสลงไป ไปช่วยไอ้กัสยกของลงไป
ไปไหมไปเร็วจะไปที่ล่ะ พอดีอะลูกหมูกลมๆสองตัว
ให้ลุงหมายเอาลงก่อนให้ลุงหมายยกลงเดี๋ยวพี่ฟุกกับพี่กัสช่วยกันยก <laughs> ก็เป็นไรเล่า
เป็นหัวหน้าแก๊งกันไม่ใช่เหรอเป็นเขาเป็นหัวหน้าเป็นหัวหน้าแก๊งไม่ทำ
อ่า ได้จะช่วยยก จะช่วยกันยกเข้าไปพี่กัสจะช่วยคนละข้าง เออจะช่วยคนละข้าง ไปข้างในเลย ดีๆเด้อค่อยๆเรื่อยๆ ไป ไปก่อน ไปที่ เดี๋ยวประกันทำยกกล้องตาม ฝากด้วย ไป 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 เรียนการจะก็ตาม
หนักไหม หนักที่อะไร
ก็ ก็ต้องไปยกก่อนเด้อ ตามทาง
อันนี้คืออะไรอ่ะค่ะ
เอาไว้ข้างในนั่นแหละ วันนี้มี สมุนเยอะเลยจ้าทีมงานของเรา ทีมงานพี่ปุ๊กกับพี่กัส มาช่วยอีกสองคนค่ะ วันนี้พี่ปุ๊กกับพี่กัสมาช่วยลุงหมายจ้า ไม่มีทางไปแล้วพ่อไม่ยกไปยกขึ้นสูงๆเนาะ
เบาเว้ยปวด
เดิน เดินหัวหน้าเก่ง
<laughs> หน้าแข็ง
ต้องเดี๋ยวลุงหมายยกเอง
ขวดยกไม่ได้ขวด
ขวดเด็ด
ยกไม่ได้ปวด
แค่นี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวประกาศกับลุงหมายยกเองหนักนะ
ไหว
ไปไหวก็ไหว
อันนี้ก็ไหน
ยกไปนู่นแหละฝั่งอีกฝั่งนึง
ลง
ฝั่งทางนี้
ฝั่งนี้
เออเฟี้ยงไปเลย
เดี๋ยวโดนหลังคา
กระทะกระทะกระทะ
อะ ไหน
เฮ้ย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 
นั่นแหละถูกแล้ว
โดนกัน
ถูกต้องครับหาม
ช่วยหน่อย ช่วยกัน โอเค ไหน อ่านี่ใส่นี่
กองไว้นี่แหละเดี๋ยวตายกเองมันไม่มีที่เก็บ
นี่ใส่
เอา
ไปเดินไป หักแท้ๆพี่น้องเอ้ย ทีมงานเฮา ทีมงานเฮาคักแท้ๆเลย ทีมงานตัวเล็กหมายวะ <laughs> คักแท้ๆเลยทีมงานเฮา โอ้กล่องเต็มเลยพี่น้องไม่มีทางเข้าเลยบัดนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเอามาอีกค่ะคันหนึ่งสามเจ้า นี่สองเจ้านะพี่น้อง ของเยอะเลย
ไม่กลัวคนยกมือ
จ้าคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แหละจ้าพี่กัดไปอยู่ตรงโน้นอันนี้ยกไม่ได้อันนั้นให้ลุงหมายยกเอา
หมายลงเอง
สวัสดีครับก่อน ครับ เอามาเอาตังค์กินนม
ตอนนี้ยี่สิบ
วันนี้ยี่สิบ <laughs> เอาพ่อจ่ายไปไม่ให้ตามอยู่โน่น เอากับลุงหมายไป กินนม
ไป